วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กๆชายเด็กกวางพี่ชายค่ะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรนะคะ
เด็กๆชายเด็กกวางพี่ชายค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเจ้าจับบัตค่ะ
น้องน้ำปั่นเหรอคะ อยู่โรงเรียนอะไรคะ
เขาใช้สัตว์ที่จ้าซาเฟลทิพย์ค่ะ
ทำไมพูดเสียงแบบนี้ล่ะคะ ทำไมพูดเสียงเล็กแบบนี้ล่ะคะ
พอดี
พอดีเลย
พอดีจะกลืนน้ำลายแต่ว่าก็พูดพอดี
อ๋อ กลืนน้ำลายเสร็จหรือยังคะ กลืนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าค่ะพูดชัดๆอีกทีนึงว่าชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงทัศนปววิชัยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อตะปัดค่ะ
ชื่อน้ำป่านมีพ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อพ่อโอค่ะ
คุณแม่ล่ะคะ
ชื่อแม่โยค่ะ
รักใครมากกว่ากันคะ
รักแม่โยกับพ่อโอค่ะ
เท่ากันเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ มีน้าชื่ออะไรคะ
น้าเยียค่ะ
ยายล่ะคะ
ยายดอค่ะ
แม่ของยายนอคือใครคะ
คือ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 
ยายเลยคะ
ค่ะ
ยายอะไรคะ
ยาย ยาย
ยายอะไรคะ
ยายชื่อ
ยายทวด <laughs> ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรนะคะ
เรียนสาธิตอาวุทิตค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ
มีเพื่อนกี่คน
หนึ่งคน สองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคน เจ็ดคนเก้าคนสิบคนสิบเอ็ดคนสิบแปดคนสิบเก้าคน
เพื่อนสนิทชื่ออะไรคะ
ชื่อ
ชื่อ
ชื่อปิงปิงชื่อผิงอันชื่อชื่อดอกกันแล้วก็ชื่อชื่อ แล้วก็ชื่อผิงอันแล้วก็ชื่อ แล้วก็ชื่อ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 ดอกไหม
อืม คุณครูชื่ออะไรคะ
แล้วก็ชื่อดอกกาคุณครูชื่อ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 คุณครูจิ๊บค่ะ
อ่าคุณครูจิ๊บใจดีไหมคะ
ใจดีค่ะ
อืม เวลาว่างชอบทำอะไรคะ
ชอบ ชอบทำศิลปะที่โรงเรียนค่ะ
อื ม ศิลปะเช่นอะไรบ้างคะ
เช่น เช่นวาดรูปค่ะ
อื ม น้ำปั่นชอบสีอะไรมากที่สุดคะ
สีเทียนกับสีไม้ค่ะ
หมายความว่า <laughs> สีแดงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบสีอะไรคะ
ชอบสีชมพ
อ๋อ
ูค่ะ
อ้าวนึกว่าชอบสีม่วง เดี๋ยวนี้ชอบสี
ชอบสีหลายสีค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ชอบทานไอศกรีมรสอะไรคะ
รสรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรสบลูเบอรี่รสเมโลค่ะ
อื
ต้นมะนาว
ม ค่ะ ตอนนี้มีน้องหนึ่งคนชื่อน้องว่าอะไรคะ
ชื่อกอไผ่
กอไผ่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ค่ะ ผู้ชายค่ะ
รู้ได้ไงว่ากอไผ่เป็นผู้ชายคะ
เพราะว่ากอไผ่กัดปลาค่ะ
อะไรนะคะ
เพราะว่ากอไผ่กัดปลาจากที่สมุทรสาคร
แล้วได้มีเห็นจูเหรอคะ
อ๋อ
ได้ได้มีจู เห็นเหรอคะ ที่ดึงดึงนั่นค่ะ
น้ำปั่นแอบดึงอะไรของกอไผ่
ดึงไอ้ถือ
<laughs> อ้าวเราลืมนะอีกหนึ่งคน
คือใคร
นะอะไรคะเมื่อวานอืม
น้าแชม
เมื่อวานเป็นวันเกิดของน้ำปั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อายุกี่ขวบคะ
อ่ะอ่ะอ่ะสี่ขวบ
สี่ขวบอือฮึโอเคเราจะจบการสัมภาษณ์เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ทำตาหวาน ปิ้ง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 